สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็วันที่ 3 นะครับ วันที่ 3 เดือน 9 ปี 68 นะครับ ก็สิเอาแนวทางครับของนอยกาชาดมัดรวมเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจแล้วแต่ผู้มักครับ มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้นะครับ สำหรับนอยเฉพาะกิจนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งครับ เพื่อบ่ให้พลาดแนวทางนะครับ ทางช่องเราจะได้นำมาลงให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ตามกันทุกมื้อนะครับ เอา ก่อนจะไปตามวันที่ 3 มาเบิ่งของวันที่ 2 ก่อนนะครับ วันที่ 2 ครับ นอยกาชาดนะครับ วัดรวมเฉพาะกิจเนาะ ให้เด่น 2 กับ 3 นะครับ สำหรับผลที่ออกนะครับ กาชาดนะครับ มื้อนี้นะครับ ออก 416 ล่าง 46 นะครับ 416 ล่าง 46 โอ้ มื้อนี้ถือว่าพลาดนะครับ สำหรับเฉพาะนอยกาชาดของเรานะครับ มีให้แต่ 31 21 นะครับ ออก 16 นะครับ ในวินบ่มีนะครับ ในวินบ่มี 6 มีแต่ 4 มีแต่ 5 นะครับ พลาดนะครับ สำหรับกาชาดของเรามื้อนี้นะครับ สำหรับเฉพาะกิจของเราก็ออก 374 65 นะครับ ก็พลาดกันนะครับ เฉพาะกิจนะครับ มี 3 มี 4 แต่บ่มี 7 นะครับ 3 มาอยู่แต่มาอยู่หลักร้อยนะครับ พลาดหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับเฉพาะกิจนะครับ เอามาตามต่อของวันที่ 3 นะครับ วันที่ 3 นะครับ นอยกาชาดนะครับ มัดรวมเฉพาะกิจนะครับ ให้เด่น 2 2 กับ 3 นะครับ 2 กับ 3 ตัวเก่านะครับ เด่นตัวเก่า 2 กับ 3 จับคู่ให้ 21 20 24 25 30 31 34 35 วิน 2 3 1 4 5 อันนี้ 30 นะครับ 30 คู่เอกของเฮาก็คือ 23 นะครับ 23 นี่คู่เอก นี่นะครับ สำหรับแนวทางนะครับ ของนอยกาชาดนะครับ ของวันที่ 3 นะครับ มาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ตามนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็มักจะค่อยตามนะครับ ถ้าบ่มักก็ผ่านได้นะครับ สำหรับตัวเลขของแนวทางของวันที่ 3 นะครับ สำหรับนอยกาชาดมัดรวมเฉพาะกิจนะครับ อ้าว ท้ายนี้ขอให้ท่านที่มาติดตามแล้วก็ท่านเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยสุผู้สุคนนะครับ ท้ายนี้ก็สวัสดีครับ